สวัสดีค่ะ พี่เอฟนะคะ นางสาวนภัสนันท์มูลอุดค่ะ พี่เอฟเป็นนักศึกษาทุนโครงการห้องเรียนสวนสุนันทารุ่นที่หนึ่งค่ะ วันนี้นะคะพี่เอฟอยากจะมาเชิญชวนน้องๆม หก นะคะ ที่สนใจเข้ามาศึกษาต่อ สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชนภาคพิเศษนะคะ ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชน มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ ตอนนี้ทางบริษัท ลีโอ โกลบอล โลจิสติกส์ จำกัดมหาชน กำลังเปิดรับสมัคร ขอทุนเรียนฟรีสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ค่ะ สามารถสมัครออนไลน์ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถดูได้ที่ คิว อาร์ Code ด้านนี้เลยค่ะ แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย